เอาครับ พี่น้องมือนี้คู่ ไม้แห้งสิพามาเก็บเห็ดอีกแล้วครับเห็ดขมอุปกรณ์ถุงพลาสติกนี่ <laughs> กันในเตรียมถุงพลาสติกนี่พอเลยครับมือนี้ มือนั่นไปแล้วได้ดอกเดียวหมดมือ <laughs> มือนี้เตรียมพร้อมแล้วครับ แม่บ้านเพิ่นตาดีเพิ่นพัน ผม ก็เลยเบิ่งดอกนี้ครับเอา นี่ครับได้แล้วนี่ดอกนี้เยอะไหมล่ะครับดอกนี้มันเริ่มดอก ดอกแก่แล้ว นี่ครับ เห็ดขมนี่มัน มันขม สมศรีดีเด้ ได้แล้วหนึ่งดอกครับหาเดี๋ยวหาต่อไป เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้มันก็ได้ว่ามีดอกนี้ ไปอยู่ดี ยังไม่เห็นเลย ไปกินฝันก่อน โอ้ยมีมีอีกดอกหนึ่ง
โอ้ย เท่าแล้ว เท่าแล้ว
ดอกนี้ผมพ่อครับดอกนี้อาวุโส
เท่าแล้ว
ดอกอาวุโสเอามันก้อนเห็ดสายพันธุ์ เสียดาย
เห็นไป
โอ้ดอกนี้ตะย่านพี่น้อง นี่อยู่ดีวันไหนก็ยังเห็นมันอยู่ เนี่ยผมมากมากได้ดอกนี่ ดอกนี้เมียมักครับ ดอกของเมีย
อืม
เอาละ สวย
เพื่อนพ่อใหญ่หมด เพื่อนพ่อใหญ่หมด
ฮะ
เพื่อนพ่อใหญ่หมดคือนายตุ้ยนุ้ย
โอ้ยธรรมดา หากินครับ เพื่อนฮัก
แม่นมาตุ้ยนุ้ย
เพื่อนรักเพื่อนเพียง
ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย
เนี่ย พี่น้องเอ้ย มาได้ละฮะเอาไว้ พี่น้องเอ้ยบ้านนี่เห็นบ่เห็นบ่ หนึ่ง อ๋อบักนั้นมาเหยียบซะเนาะ สอง โอ้ยบักตุ้ยนุ้ยมึงมาเหยียบเห็นตรงนี้ตัวนี้เฮ้ย
อ๋อมันบ่แม่นแนวเล่น
ไม่มันเอาเอาเอา ไม่ไปไปไปแต่ไปเคลียร์ทางคุณดูมั้ย ไปทางคุณเดี๋ยวทางคุณมันทางนี้ เอาเอาไม่เอา เอา เออไปไปนี่ นี่ โอ้มันบ่แม่นคนเหี่ยวคนกินมึงอีนี่ เอาครับ พี่น้องครับ คู่ไม่แห้งมาหาเห็ดว่ากัน นี่นะหากินแรง นะครับอาหารบ้านเฮาเนี่ยบ่อึดบ่อยากครับ คันบ่ค้าน ฮะ ผมนี่มื้อนี้สิ เห็ดก้อยเห็ดขมครับเลือดผู้ใดสนจิตสนใจครับ แต่หลายอยู่ดิคันไปซื้อเขาเจ้านี่ห้าสิบบาทครับซ้ำนี่ อย่างนี้มันร้อยผลบุ <laughs> นะครับอันนี้ก็พ่อหากินได้เอา ซอยลดค่าใส่ใจยุคโควิดครับ หาเวลาว่างนะครับบ่ได้มีเวลายังบ่เงินซื้อกินเอา <laughs> สำหรับกูไม่แห้ง บ่กล้าซื้อครับมันแพงโพด <laughs> เสียดายไปซื้อมีแต่น้ำอ้อเลาะอยู่ครับเออ ก็เลยมาหาเก็บมื้อนี้ก็ได้กินครับเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องผู้อยากกินเห็ดขมเชิญครับกินกับกู้มาแห้งเด้อบ๊ายบายครับ